มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคมอีกคราครั้ง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง รวมพลังความจงรักและภักดี 71 พระพรรษาฝ่าพระบาท วโรกาสเฉลิมชนมงคลศรี อัญเชิญพระไตรรัตน์ทั่วปัตตภี ถวายพระพรพระภูบดีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวเพ็ญศิริรัตน์อาจทวีกุล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง